สวัสดีครับผมบ่าวท่านสัมมปิเกษตรทำเงินนะครับเนาะ วันนี้ได้พามาเบิ่งวิธีการจกมันนะครับเนาะเนื่องจากมื้อนี้ มันหวานญี่ปุ่น ที่ทั้งหลายสามพ่อเพิ่นปลูกไว้นะครับก็ได้กำหนดที่จะขุดแล้วครับผมแต่บังเอิญช่วงนี้เป็นช่วงพายุหน้าฝนเนาะ
พายุเข้าพายุ
น้องพี่เนาะเดี๋ยวบ่าวท่านจะพาไปจกเบิ่งครับผมว่าหัวมัน จะมีขนาดใหญ่ เท่าไหร่เนาะพี่น้องว่า สมควรแก่การขุดหรือยังครับผมเพราะว่าตามอายุแท้ๆก็ สมควรที่จะขุดแล้วครับผมพ่อระยะเวลาพ่อจะขุดแล้วครับผมไปพี่น้องตามไปเลยครับผม นี่พาไปโจกพี่น้องจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ มันนี่อาจจะแต่งตัวบ่สุภาพปานใดเด้อครับ <laughs> มาครับผมพี่น้อง แปลงมองนี้ก็จะเป็นแปลงของซิลสวีทครับผม มันหวานซิลสวีทเป็นมันเหลืองนะครับผม เป็นมันเหลืองเป็นมันหวานพันธุ์ ซิลสวีทนะครับเนื้อข้างในเป็นเนื้อเหลืองครับผมนี่ในแปลงนี้ก็ปลูกใหม่ครับผม มาครับพี่น้อง
โอ้ย หินหลายหินหลาย
ข้ามาจกมัน หวานญี่ปุ่นซิลสวีทครับพี่น้อง โอ้ยตกคำมากหินหลายครับผมพี่น้อง หินหลายหินหลาย มาเลยครับผม
เอาตรงนี้เนาะ
ครับผมวันนี้มั่นกับระยะเวลา3 เดือนกว่าแล้วเนาะแม่มาลุงพี่
แม่นครับ3 เดือนเกือบ
เกือบ 4 เดือนนะครับผม
4 เดือนแล้วครับผม
โอ้ยอดสวยงามมากเลยครับผมยอดงามมากครับผม
ตรงนี้ก็ประมาณ1 ไร่นะครับเนาะ
1 ไร่
เป็นที่1 ไร่
เอาเลยครับมาหมองนี้นะพี่น้องเนาะนี่ครับตกพี่น้องจะ บ่ได้ขุดง่ายครับผมแต่จริงระยะเวลามันก็ขุดได้แหละครับผม มันซิลสวีทนี่บางคนถามว่า หวานบ่ครับ ตอบได้เลยครับหวานมากครับผมพี่น้อง หวานหวานมากเท่าเทียมกันกับเบนิฮารุกะเท่ากันนะครับผม
ใกล้ๆกันเลยเนาะ
ใกล้ๆใกล้ๆกันครับผมความหวานใกล้ๆกันใกล้ๆกันเนาะครับความหวานมันนี่คือซิลสวีทนี่เขาจะพัฒนามาจากเบนิแมนบอนูพี่นายใช่เนาะ
ก็ น่าจะคล้ายๆนั่นแหละ
นะครับผมแต่ข้อดีของ ซิลสวีทนะพี่น้องคือ มันในเนื้อมันเขาจะบ่มีเส้นครับผม
ครับปลูกได้ในไทย
ปลูกได้ในไทยแต่กันแต่ให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีมากครับผมปลูกได้ดินแทบจะ
ครับ ทุกๆชนิดเนาะ
ทุกชนิดครับผมยกเว้นดินเหนียว
ทุกดินเลย
ดินท่ามเหนียวเนาะอันนั้นค่อนข้างที่จะว่ายากอยู่ครับแต่กับปลูกได้อยู่ครับผมแต่ก็บ่แนะนำให้ปลูกนะ <laughs> ในวันนี้ให้ปลูกก็แนะนำให้ปลูกเป็นดินทรายล้วน จะได้ผลผลิตดีครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องเอาไปปลูกก็อยากให้ได้ผลผลิตอยากได้เอาไปขายพี่น้อง ค่อนข้างที่ว่ามันตัวนี้ราคาขายนี่ค่อนข้างที่ว่า ราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่ครับผมบอกว่าตัวนี้ เกษตรกรที่ปลูกมันซิลสวีทนี่ค่อนข้างที่จะยังหน่อยอยู่ครับพี่น้อง โล กิโลขายหรือโลการขาย รับส่งอยู่เท่าไหร่กันนมพี่หนาสวนนี่อยู่ประมาณ
สวนตอนนี้ก็
ครับผม
เป็นมันล่างก็จะอยู่โลละ35
ครับผม
มันล่าง
นี่นะครับผมคือมันล่าง มันลังพี่น้องคนอาจจะยังบ่เข้าใจว่ามันลังนี่คือจังไดเนาะมันลังคือมันล้างคัดเกรดคัดหัวเด้อพี่น้องแล้วอันแรกเขาเรียกว่ามันลังครับผมพี่น้อง เขาเรียกว่ามันลังครับผม <laughs> เขาเรียกว่ามันลังเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
ถ้ามันดินก็อีกราคาหนึ่งครับผมอันนี้มันลังก็อยู่ราคา35 บาทต่อกิโลกรัมครับผมมาพี่น้องหามานี่นุ่งกันพี่ หามานี่ครับนี่ครับผม ที่ขุดไปแล้วนะครับผมเนาะโอ้นี่มา โอ้โหมานี่นุ่งพี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องล่างไปนำกันว่า อันนี้คือ วิธีการปลูกของไหลมันหวานญี่ปุ่นสามพ่อเขานะครับเนาะของมันซิวสวีทมันซิวสวีทที่ว่าขึ้นห่างหัวประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยที่ว่า กิโลหลายบาทครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะล่างพี่น้องเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องว่า โอ้หัวยาวดีเนาะหนุ่มพี่น้อง
อืม มาตรฐานเนาะ
โอ้เกลียด
ที่
แล้วครับผมเกลียดกันห่างเลยพี่น้อง
เบิ่งตอนมาทันล่างนำแหน่กับตอนล่าง
อันนี้ เงาสองหัวสามหัวสามหัวสี่หัวพี่น้อง อันนี้ก็มีหัวหน่อยหัวใหญ่ปะปนกันไปเด้อครับมัน มาตรฐานของมันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะเอาเป็นเงาเป็นเงาไปครับ เพื่อจะให้เขา จะได้รู้ว่าต้นไหนขุดแล้วบ่ได้ขุดแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามื้ออื่นน่าจะให้คนงานมาจกนะครับ
จกเอาครับขุดบ่ได้
เอารถเขาขุดบ่ได้ครับผมพี่น้องเพราะว่าค่อนข้างที่ว่ารถลงบ่ได้ครับผม ดินค่อนข้างที่ว่า ติดลมครับพี่น้องโอ้หัวสวยเป็นหัวสวย ครับ นี่นะพี่น้อง หัวตัวนี้ถือว่าหัวมาตรฐานขึ้นทางเลยครับผมถือว่าหัวสวยครับผม รูปทรงประมาณนี้ครับผมพี่น้องซึ่งทางตลาดทาง ห้างเขา ชอบมาตะเกียดขึ้นห้างครับผมพี่น้องนี่คือหัวมันซิวสวีทครับผมมาพี่น้องมาล้างไปน้องกันครับผม มาล้างไปน้องกัน มาล้างไปน้องกันว่ามันจะสียังไงครับผมพี่น้องโอ้หินกระไรครับผมพี่น้อง หินพี่น้อง นี่นะครับผมมันซิวสวีทจะเป็นประมาณนี้ครับผมพี่น้อง ซิวสวีทครับเบนิฮารุกะนี่ค่อนข้างที่จะว่าจะคล้ายกันมากครับผมแต่เบนิฮารุกะนี่เฮามาล้างสีผิวเขาจะบ่หล่อสีเนาะ
บ่หลอกบ่หลอกเป็นสีขาวๆปานใด
บ่หล่อเป็นสีขาวแต่มันซิวสวีทเฮามาล้างเอาสี ผิวเขาออกขาวๆสีเด้อพี่น้องแต่บ่เป็นหยังครับผม แต่บ่เป็นหยังครับผมนี่ก็สามารถเก็บไว้ได้กันครับผมพี่น้องถ้าผู้ใดได้มันจังซี่ไปเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะ ไปเก็บไว้รับประทานได้นานกะกระดาษทิชชู่ห่อเอ้ยกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อไว้เนาะ กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อไว้ก็ถือเป็นการบ่มมันไปในตัวครับผมพี่น้อง การบ่มมันนี่บางคนสงสัยว่าเอ้า เป็น จะเป็นที่ตรงบ่ม เพราะว่าการบ่มมันคือ เฮาเก็บมันไว้ในที่ ถ่ายอากาศถ่ายเทนะพี่น้องอากาศถ่ายเทบ่อับเกินไปบ่ชื้นเกินไปพี่น้องถ้าชื้นเกินไปเขาจะงอก หาก ออกง่ายออกมาพี่น้องก็จะขึ้นเป็นต้นนะครับเนาะคือการบ่มมันคือ บ่มมันให้แป้งอยู่ข้างในเนื้อมันตรงนี้พี่น้อง แป้งที่อยู่ในหัวมันนี่ให้กลายเป็นน้ำตาลครับผมมันจะเพิ่มรสชาติความหวานขึ้นนะพี่น้องแล้วก็เอิ้นวิธีการบ่มมันนะครับพี่น้องเนาะบางคนก็
หวานฉ่ำ
บ่เข้าใจอุ้ยบ่มีหยังเพิ่นว่าบ่แม่นเด้อพี่น้องยังเก็บไว้นั้นโดนนี่ค่อนข้างที่จะหวานครับผมอ่ะพี่น้องมาเบิ่ง
หวานหวานฉ่ำ
เนื้อในข้างในเนาะครับอันนี้คือหัวที่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับว่าจะมีแมงหรือจะสวยขนาดไหนเนี่ยพี่น้องโอ้ยมีเพิ่งกับเขาพี่น้อง <laughs> เขาครับ โอ้มาลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง พอบาท่านกับมันอุ้ยมันเห็นกันว่าข้างในเป็นยังไงอู้ นี่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวอันนี้เอาก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม
โอ้เป็นตะกินเนาะ
เนื้อมันซิลสวีทของ ทั้งไหลสามพ่อมันหวานในปรุงเนียนกิ๊บครับผมเนื้อนี่อม
เนียน เนียนกริบ เปลือกบางเนาะ
เนื้อนี่อมแบบเนื้อเหลืองอมเนาะเหลืองอมขาวครับผม
ครับผม
ก็ยังไข่เนาะไข่ก็ยังไข่แดงไข่ขาวผสมกันประมาณนี้นะครับผม
ถุงมือ
นี่
<laughs> ถุงมือก็งาม
อันนี้คือมัน ซิลสวีทนะพี่น้องที่ยังไม่ได้สุกครับผมแต่ถ้าสุกเขาออกเป็นสีเหลืองทอง
ครับ
น่ารับประทานมากนะครับผมแต่วิธีการกินเนี่ยก็ต้องบ่มไปก่อนนะพี่น้องเนื้อเขาจะหวานมากครับผมนี่ จะได้นุ่มพี่งามบ่
งามงามงาม
นี่นะครับผมเนื้อของมันซิลสวีทครับผม ซิลสวีทเป็นมันเหลืองญี่ปุ่นที่ปลูกในประเทศไทยได้พี่น้องย้ำนะครับที่ปลูกในประเทศไทยได้ครับผม
ครับ
และก็เป็นรสชาติที่ว่าหวาน
ครับ
หวานนะครับผมพี่น้องที่ว่าหวานมากครับผมหวานที่สุดในบรรดาฟังดีได้พี่น้องเด้อหวานที่สุดในบรรดามันเหลืองในเด้อพี่น้องหวานที่สุดเลยครับผมแม่น
เท่าที่ผมชิมมาเนาะ
แม่นครับเท่าที่ชิมมาในบรรดามันเหลืองนะครับผมมันเหลืองจะมี อยู่ที่รู้ว่ามีอยู่ เบนิฮารุกะ
นี่อาซึมะ
ซิลสวีทเนาะครับเนาะ
อืมสายน้ำผึ้งอินโด
แล้วก็ สายน้ำผึ้งอินโด คุริโคกะเนะกับแมนเด้เนาะ
แม่นบ่
อันนั้นออกสีเหลืองเหมือนกันนะสีเหลืองเหมือนกันคุริโคกะเนะ
บ่ บ่ บ่ฮู้คือกัน
โคกะเนะแล้วก็สายน้ำผึ้งอินโดนะครับผม นี่ครับผมพี่น้อง นี่ซึ่งมันซิลสวีทนี่ก็สามารถปลูกในประเทศไทยได้แล้วนะครับผมและราคาค่อนข้างที่จะสูงครับผมถ้ามันคัดล้างก็อยู่ราคา35 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แต่ บอกเกษตรฝากบอกเกษตรกรเนาะ ราคาพืชผลทางการเกษตรก็มีขึ้นมีลงตามกลไกของตลาดเด้อครับพี่น้องอย่าไปยึดติดว่า เห็นคลิปเบาท่านกับนุ่มของพี่มาทายว่าโลละ35 บาท <laughs> ช่วงท้ายมันแมนอยู่นะครับ อาจไปในอนาคตข้างหน้าหรือ 2-3 เดือนราคาอาจจะลง
ขึ้นหรือลงก็บ่ฮู้
อาจจะขึ้นหรือจะลงก็ได้นะครับพี่น้องเนาะก็จะขึ้นก็ขึ้น ขึ้นก็จะขึ้นบ่หลายลงก็จะลงบ่หลายนะพี่น้องเนาะ
ล้างเนี่ย ล้างหลายๆหัวเนี่ยแล้วก็
เดี๋ยวผมจะล้างหลายๆหัวให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องอันนี้คือหัวหนึ่งนะพี่น้องจะว่างนี่เลยอู้
ถือ
หัวงามคือพี่น้องที่ว่าหัวพางเลยครับผม เห็นกระไรพี่น้อง <laughs> เห็นกระไร นี่ครับผมวิธีล้างมันก็ใส่ถุงมือได้พี่น้อง
จังออกดี
ใส่ถุงมือจังออกดีกับเนื้อมันจังสีบ่ รับการกระทบกระทั่งหรือถลอกมากกว่านี้ครับผมพี่น้อง จุ่มน้ำกับมือหมุนๆครับผมพี่น้อง จุ่มน้ำแล้วก็มือหมุนๆ โอ้ สวยๆพี่น้อง ครับผม ฝากครับผมสำหรับผู้ที่สนใจ ที่จะปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะครับเนาะก็สามารถโทรมาสอบถามหนุ่มคัมภีร์ได้โดยตรงหรือ โทรมาเบอร์ บ่ท่านก็ได้ครับผมก็สามารถติดต่อได้ทั้งสองเบอร์นะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจที่จะปลูกหรือ อยากทดลองสั่งไปลองชิมเบิ่งครับผมก็สามารถโทรมา เบอร์หนุ่มพี่ได้นะครับผมได้จะให้หนุ่มพี่ฝากเบอร์ไปครับผมหนุ่มพี่ฝากเบอร์นะครับผม
095ครับ 042 8321ครับผม
ครับผมมี Facebook บ่หนุ่มพี่มี Facebook มีเพจบ่ครับ
กะ Facebook ไร่มันหวานญี่ปุ่น3พอคัมภีร์โมเดลครับผม
ครับผม
เพจก็ไร่มันหวานญี่ปุ่น3พอครับผม
ครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามหรือทักเฟซทักเพจเป็นมาได้นะครับเนาะที่เป็นไห้ไว้ไปนะครับผมถ้า นากาอีกไฟเบอร์นะครับผมเป็นเบอร์ของบ่าวท่านสัมมปิเกษตรทำเงินนะครับเนาะถ้าสนใจยอดมันหรือวิธีการปลูกก็สามารถโทรมาเบอร์บ่าวท่านหรือเบอร์ผมก็ได้ครับผม 0894862988 ครับผม Facebook กะ หนุ่มน้อยร้อยแฟนชายครับผมพี่น้องถ้าสนใจวิธีการปลูกหรือจะต้องการหัวมันหวานๆที่มีมาตรฐานคุณภาพนะครับเนาะคุณภาพเกินร้อยก็สามารถโทรมาได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับผมครับผมพี่น้องก็ฝากติดตามนะพี่น้องฝากติดตามช่อง YouTube สัมมปิเกษตรทำเงินนำเลยนำแน่ได้ครับเด้อฝากกดติดตามกด Subscribe แฮมแน่ครับผมแล้วก็ฝากอีก ครับผมฝากอีก2ช่องนะครับเนาะเป็นช่องน้องไม้ครับผมช่องหนุ่มกัมพีสัมมปิเกษตรทำเงิน Channel นะครับเนาะเป็นช่อง ร่องมากนะครับเนาะแล้วก็อีกช่องหนึงครับผมช่องบ่าวทันสัมมปิเกษตรทำเงิน Channel คือกันครับผมพี่น้องเป็นช่องร่องจากช่องสัมมปิเกษตรทำเงินนี่นะครับผมจะทำ คลิปเกี่ยวกับการเกษตรวิธีการปลูกการดูแลรักษาพืชพันธุ์ หรือต้นไม้พืชผลทางการเกษตรทุกแทบทุกชนิดหรืออาชีพทำเงินทุกอย่างนะพี่น้องเนาะก็จะสรรหาให้พี่น้องในเบื้องได้ศึกษาเป็นทางการครับผมมื้อนี้นุ่มพี่บ่าวท่านก็จะขอลาไปก่อนครับผมค่อนข้างหินรบกวนมากครับผมหินหลายแห่งครับผมมื้อนี้บ่าวท่านนุ่มพี่ก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผ
สวัสดีครับผ ม
ม